สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเปิดหนุ่มข้างกายท่านยมเลือกแล้ว เผยถึงนายกพิธา มีลุ้นเผยจุดพลิกดวง ครั้งแรกเปิดหวานใจอายุมากกว่า เข้าใจการทำงานหมอปลายเปิดหนุ่มข้างกายท่านยมเลือกแล้ว รายการเมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม โดยเจนนิเฟอร์คิมเปิดใจ หมอปลายพรายกระซิบ ถามเรื่องส่วนตัวของหมอปลายที่ไม่มีใครเคยถามบ้าง ท่านยมคอยช่วยดูให้ คอยเตือนคนนี้ดี คนนี้ไม่ควรถามว่าชอบผู้ชายทรงไหน หมอปลายเผยว่าไม่ค่อยมีสเปค มีแล้วเดี๋ยวท่านไม่ให้ มีคนคุยมุ้งมิ้งไหม มีบ้าง มีให้เลือกแล้ว เลือกยัง ยัง คุยนานยัง หมอปลายพยักหน้า เผยอีกว่าพ่อแม่เจอแล้ว ถามว่า ถามท่านยมหรือยัง หมอปลายตอบว่า ให้ท่านเลือกให้ ต้องเข้าใจเวลาทำงาน วงเล็บ เลือกในใจหรือยัง นิดหนึ่ง หล่อไหม หมอปลายตอบว่าไม่หล่อ อายุมากกว่า สี่สิบ แล้ว วงเล็บ เขาเข้าใจเราไหม หมอปลายตอบว่าเข้าใจ เหนื่อยๆนะมีอ้อนไหม หมอปลายตอบว่าก็ปกติ มีเสียงสอง หมอปลายตอบเรื่องความรักไปเขินไปเลยทีเดียว เมื่อถามถึงหน้านายกรัฐมนตรี ลางๆเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่าคนแก่หน้าใหม่ ไม่เคยเป็นนายก บริหารเก่ง ประเทศจะเทาๆ เขาบริหารด้วยธุรกิจของเขาเก่งมาก แต่ไม่ขาวจั๊วะ เศรษฐกิจต่างประเทศน่ะเข้ามาเยอะ ต้องป้องกัน อย่าตี อย่าทะเลาะกัน ช่วงที่คนนี้น่ะขึ้นมานะ คนจะออกมาเยอะ อยู่ไม่ครบเทอม ถามถึงคนหนุ่มที่คนเชียร์กันบ้าง หมอปลายตอบว่า ดวงเขาคือครั้งนี้ มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มีพลิกดวงอีก หกถึงแปด ปี วงเล็บ ยังมีสิทธิ์ลุ้นจะได้เป็นนายกหรือเปล่า ใน หกถึงแปด ปีข้างหน้า หมอปลายตอบว่าใช่ เห็นแล้วนายกคนที่ สามสิบ หมอปลายพรายกระซิบบอก เห็นนายกคนที่ สามสิบ มีลักษณะพิเศษ หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่ล่าสุดได้เผยถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหมดสิทธิ์แล้ว โดยหมอปลายเผยว่าคุณพิธาพูดแล้วก็กลุ้มใจ ต้องใช้คำว่าหมดหวัง และเสียดายทุกอย่าง ตอนนี้ทั้งฝั่งคุณพิธาและเพื่อไทยเครียดทั้งสองฝ่าย ตนบอกตรงๆเลยว่า ถึงแม้เพื่อไทยและก้าวไกลจะบอกว่าเขาจับมือกันแน่น แต่มันจับไม่ได้ เพราะด้วยใจความรู้สึกมันหมดซึ่งความศรัทธาแล้ว และด้วยแรงกระพือของประชาชนนั้น แต่เขากลับมาทำแบบนี้ มันคือสิ่งที่ไม่สมควรตั้งแต่แรก สรุปคือเพื่อไทยก้าวไกลต้องแยกกันอยู่แล้ว ส่วนประเทศไทยจะได้นายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่นั้น หมอปลายระบุว่า มันจะมีเหตุการณ์วุ่นๆสุดๆน่ะ ช่วงกันยายนตุลาคม เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมน่าจะมีเหตุหรือมีอะไรประชุมอีกรอบ เพื่อบอกว่าใครคือใคร ตนจะรอลุ้นช่วงกลางๆเดือนสิงหาคม เท่าที่เห็นน่ะ ที่มีมาเป็นแน่ๆ นายกคนที่สามสิบ เท่าที่เห็น เป็นคนมีสี บ่าแข็ง ไม่ใช่คนที่เป็นนักธุรกิจจ๋าๆเลย เผยตัวย่อยังเป็นแนวพอพานหรือตัวพี ถ้าเป็นคนที่ตนเห็นน่ะ ณ ตอนนี้ เขาเป็นคนที่อลุ่มอล่วย ทุกคนสู่ฮกเขา เพราะฉะนั้นนักการเมืองจะแฮปปี้ แต่ประชาชนจะก้ำกึ่ง รวยกระจุกจนกระจาย เป็นในลักษณะนี้ เรียกว่ากระทบเศรษฐกิจหนักๆเลย ถ้าถามว่ามาจากพรรคอันดับสองไหม คนนี้น่ะไม่น่าจะมาจากพรรคอันดับสอง ตนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมน่ะ คือพรรคอันดับสอง ไม่รู้จะเอาใครขึ้น เลยเป็นพรรคอันดับสาม หรืออันดับสี่ มีคนที่เขาคิดว่าเหมาะสม เขาก็ส่งขึ้นมา และคิดว่าทุกคนเคารพได้ ความคืบหน้า หมอปลายถึงกับเตือนทักษิณบินกลับไทย สิบ สิงหาคมนี้ ยังเปลี่ยนใจทัน หลังจากที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรโพสต์ภาพอวยพรคุณพ่อทักษิณชินวัตรเนื่องในวันเกิดครบ เจ็ดสิบสี่ ปี โดยแจ้งอีกว่าคุณทักษิณจะกลับไทยตามกำหนดการคือ สิบ สิงหาคมนี้ จนล่าสุดโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปหมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีในรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ในช่วงหนึ่งได้กล่าวถึงคุณทักษิณโดยระบุว่า คุณทักษิณชินวัตรเขาบอกจะกลับบ้านเนี่ยเดือนนี้แหละ หลังจากวันเกิดหรือก่อนวันเกิด หลังจากนี้ดวงคุณทักษิณจะมีบทบาททางการเมืองหรือไม่อย่างไร ดวงคุณทักษิณจะเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนี้จะได้กลับไทยไหม ท่านยมบอกเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง หมอปลายตอบว่า เออ ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นน่ะ จะอยู่ใกล้ๆนี้ หรืออยู่ที่ไหน เปลี่ยนใจได้นะ คำถามถัดมา ตัวเขาเองท่านยมเห็นภาพไหม ว่าคุณทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งในเดือนนี้ หมอปลายตอบว่า พยายามมากๆ เข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองดีกว่า ยอมเสียสัจจะเถอะ ครั้งที่ยี่สิบใช่ไหม ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งน่ะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า คำถามถัดมา ถ้ากลับมาตัวเองจะไม่ปลอดภัยและครอบครัวจะไม่ปลอดภัยด้วยเหรอ หมอปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ วงเล็บ ถึงชีวิตไหม หมอปลายพยักหน้า คำถามถัดมา ถ้าแนะนำได้ในฐานะท่านยมที่สื่อสารกับท่านยมน่ะ หมอปลายปลายกระซิบเนี่ย เตือนเอาไว้ว่าอย่ากลับเลย ในช่วงเวลานี้ มันยังร้อนแรงอยู่ใช่ไหม หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ คำถามถัดมา ในช่วงชีวิตนี้คุณทักษิณมีโอกาสกลับมาในประเทศไทยไหม หมอปลายตอบว่า ถ้าไม่กลับช่วงนี้รออีก สองถึงสาม ปีมีสิทธิ์ค่ะ ปลอดภัยค่ะ คำถามถัดมากลับมาแบบบายพาสเหรอ ทางพิเศษไหม ไม่ได้กลับมาติดคุกใช่ไหม หมอปลายตอบว่า ถ้าสามปีพิเศษ แต่ถ้าปีนี้น่ะ เสียว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมอปลายพรายกระซิบชี้ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ตัวย่อตัว พี ทุกคนสู่ฮก แต่จะต้องมีม็อบใหญ่ก่อนได้นายก อมรินทร์ทีวีสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบถึงประเด็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ โดยบอกว่าเท่าที่เห็นเป็นคนที่มีสี บ่าแข็ง ไม่ใช่นักธุรกิจ ซึ่งคนที่หมอปลายมองเห็นในตอนนี้ เขาเป็นคนอลุ่มอล่วย ทุกคนสู่ฮก เพราะฉะนั้น ถ้าคนนี้ขึ้นมาเป็นนายก นักการเมืองแฮปปี้ แต่ประชาชนก้ำกึ่ง เพราะรวยกระจุกจนกระจาย กระทบเศรษฐกิจหนักๆ ไม่น่าจะมาจากพรรคอันดับสอง น่าจะเหมือนว่าพรรคอันดับสองก็ไม่รู้จะเอาใครขึ้น คนนั้นก็ไม่ยอม แต่พรรคอันดับสาม อันดับสี่ เขาคิดว่าเหมาะสม เขาส่งขึ้นมา คิดว่าทุกคนเคารพได้ ในลักษณะแบบนั้นมากกว่า ตัวย่อคือตัวพอพาน หรือตัว พี แนวแนวนี้ แต่กว่าจะรู้ว่านายกเป็นใคร อาจจะรอถึงปลายปี แต่จะมีช่วงก่อนปลายปี จะมีคนที่ขึ้นมาก่อนเพื่อทำให้ประเทศชาติสงบ เขาจะใช้คำนี้ ซึ่งคำนี้มันจะทำให้มีความรุนแรงหนักกว่าเดิม ความคืบหน้า โกดังพลุระเบิด หมอปลายเตือนสยองก่อนหน้านี้ จอจานมีชื่อเป็นที่ท่องเที่ยว ดูดวงบ้านเมืองปี หกหก หมอปลายพรายกระซิบ เตือนระวังเขื่อนแตก ภัยพิบัติ ตึกถล่ม เกิดเหตุไฟไหม้ ทำนายไว้เมื่อ สาม กรกฎาคม ล่าสุด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังพลุ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ไทยรัฐออนไลน์ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ที่ถ่ายไว้ในรายการไทยรัฐทอล์ก เปิดเผยว่า หนูมองว่า จะเป็นเดือนพฤศจิกายนช่วงตุลาคม นี่แค่คุกรุ่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ การก่อไฟต้องใช้ท่อนฟืน ประธานสภาคือการนำท่อนฟืนมารวมกัน สักพักเริ่มเอาไม้ขีดโยน พอเริ่มมีนายกก็ไฟกระพือ หลังจากนั้นไฟลามก็งานใหญ่เลย ดูแล้วไม่ใช่น้ำมันด้วย ที่มีการราดลงไป แต่เห็นเป็นก้อนๆ วงเล็บระเบิด รู้สึกว่ามีการโยน ก็อยากให้มันไม่มีค่ะ คิดว่าคนบ้ามาคุยกันนะคะ ประเด็นถัดมาไฟไหม้สิ่งเหล่านี้จะอันตรายในระยะเวลาอันใกล้ไหม หมอปลายตอบว่าอาจจะเป็นแค่บางตึก เช่นห้างเก่าหรือตึกหลายชั้นเก่าๆ ที่เคยมีชื่อ ไม่ใช่ในกรุงเทพนะคะ เป็นต่างจังหวัด ควรระวังให้มากๆ มันทรุดจากแผ่นดินไหวไปสักระยะ แล้วค่อยถล่ม เป็นจังหวัดที่มีชื่อ เป็นที่ท่องเที่ยว จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ เริ่มมีตั้งแต่ปีนี้ และมีต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ใครจะสร้างอะไรใหม่ๆ ก็ต้องลงทุนหน่อยค่ะ เพื่อป้องกันภัยแผ่นดินไหว ไฟป่าก็มี ไม่แน่ใจในหรือนอกประเทศ แต่ป่าไหม้น่ะมี และไฟที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็มีไฟในเมืองก็มีจุดเดิมๆด้วย จุดสัญลักษณ์จุดที่ต่างชาติเข้า โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านและรับชม